สังเกตไหมครับว่าพักนี้ร้านอาหารสัญชาติจีนทยอยเปิดตัวอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะในห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามตรอกซอกซอยต่างๆ ตั้งแต่แฟรนไชส์ใหญ่ๆ ไปจนถึงร้านเล็กๆ ที่เจ้าของหน้าใหม่จากแดนมังกรเข้ามาลงทุนเอง มองผิวเผินร้านเหล่านี้อาจเป็นตัวเลือกใหม่ให้กับคนไทยนะครับ แต่เบื้องหลังกลับสะท้อนความเปลี่ยนแปลงที่ลึกไปกว่านั้น รายการ KEY MESSAGES ได้ลงไปสำรวจย่านที่แน่นขนัดไปด้วยร้านอาหารจีนหลายร้านมีระบบนิเวศที่เป็นจีนล้วนๆ ตั้งแต่เจ้าของร้าน แรงงาน วัตถุดิบ ไปจนถึงระบบการชำระเงิน ปรากฏการณ์จีนทั้งวงจรแบบนี้กำลังส่งสัญญาณอะไรกับเศรษฐกิจไทย แล้วคนไทยได้อะไรจากการเติบโตของธุรกิจเหล่านี้บ้างไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีความหลากหลายด้านอาหารการกินมากที่สุดนะครับ คนไทยคุ้นเคยกันดีกับอาหารจากชาติต่างๆ เรามีทั้งร้านอาหารญี่ปุ่น เกาหลี อินเดีย ฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งร้านอาหารเกาหลีเหนือ เราก็เคยมีด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารชาติไหน เราก็ไม่เคยรู้สึกน่ากังวลเท่ากับการเข้ามาของร้านอาหารจีนเลยครับ ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยเปิดเผยให้เห็นนะครับว่านักลงทุนจีนกำลังขยายธุรกิจร้านอาหารในไทยอย่างรวดเร็ว โดยมูลค่าการลงทุนของนักธุรกิจจีนในร้านอาหารไทยเพิ่มขึ้นเกือบ สองพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่าช่วงปลายปีที่แล้ว สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนร้านอาหารจากนักลงทุนจีนอยู่ในกรุงเทพ และคาดว่าในปีนี้ร้านอาหารจีนจะเพิ่มขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มอีก หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ตามความเข้าใจเดิมการลงทุนจากต่างชาติที่มากขึ้นก็จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เพราะว่ามีการใช้ทรัพยากรและแรงงานของไทย อย่างในกรณีร้านอาหารนั้นก็จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเจ้าของพื้นที่ หรือธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่นธุรกิจก่อสร้างและร้านขายวัตถุดิบให้กับร้านอาหารเหล่านั้นใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดการจ้างแรงงานของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ พนักงานครัว หรือผู้จัดการร้าน ซึ่งเมื่อแรงงานมีรายได้ก็จะนำเงินเหล่านั้นไปใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการ ส่งผลให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจอีกทอดหนึ่ง แล้วก็ยังเป็นโอกาสให้กับภาครัฐที่จะสามารถจัดเก็บภาษีได้มากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจากแรงงานที่มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น ภาษีมูลค่าเพิ่มจากการซื้อขายสินค้าและบริการ หรือภาษีธุรกิจเฉพาะที่เกิดจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ เหล่านี้ก็กลายเป็นรายได้สำคัญให้กับภาครัฐในการนำไปใช้พัฒนาประเทศต่อไป แต่ธุรกิจร้านอาหารจากจีนที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆในไทย ก่อให้เกิดคำถามครับว่า ตัวเลขการลงทุนเหล่านี้ทำให้เงินไหลเข้าสู่กระเป๋าคนไทยจริงหรือไม่ การเข้ามาทำธุรกิจร้านอาหารของจีนมักเข้าไปเป็นลักษณะที่ใช้แรงงานที่เป็นคนจีนครับ วัตถุดิบและส่วนผสมก็นำเข้ามาจากประเทศจีนเกือบจะทั้งหมด แม้กระทั่งลูกค้าชาวจีนที่มารับประทานอาหารก็จ่ายเงินด้วยระบบการชำระเงินของจีน อย่างเช่นจ่ายผ่าน WeChat Pay หรือ Alipay ทำให้รายได้ที่เกิดขึ้นจากธุรกิจร้านอาหารจีนไม่ได้ไหลหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไทยโดยตรง แต่กลับไหลออกไปสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศจีนแทน ผลที่ตามมาจากสถานการณ์นี้ก็คือ ผู้ประกอบการชาวไทยไม่เพียงแค่เสียโอกาสทางธุรกิจจากการถูกแย่งพื้นที่และก็ตลาดไปโดยร้านอาหารของชาวจีน แต่ยังต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมอีกด้วยครับ ร้านอาหารไทยที่ดำเนินกิจการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นทั้งค่าเช่าที่ต้นทุนวัตถุดิบ และค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติตามกฎหมายด้านแรงงานและภาษี ขณะที่ร้านอาหารจีนบางแห่งกลับสามารถหลีกเลี่ยงภาระต้นทุนเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายจากการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมาย เช่นการใช้คนไทยเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นนอมินีในการจดทะเบียนบริษัท หรือการรับชำระเงินด้วย WeChat Pay หรือ Alipay ก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในไทยไม่สามารถติดตามธุรกรรมการเงินได้ส่งผลให้ภาครัฐสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้รับจากการจัดเก็บภาษีอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปด้วย เพราะปกติเมื่อเงินถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารในไทย ธนาคารสามารถบันทึกธุรกรรมและรายงานไปยังหน่วยงานภาครัฐได้ โดยเฉพาะกรณีที่เข้าข่ายจะต้องเสียภาษี ดังนั้นในภาพรวมการเติบโตของร้านอาหารจีน มันจึงอาจไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างที่ควรจะเป็นครับ สิ่งที่ไทยดูเหมือนจะได้รับอย่างชัดเจน มีเพียงแค่ค่าเช่าพื้นที่ ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าจ้างนอมินีเท่านั้นเอง หากพูดถึงย่านที่มีความหลากหลายของร้านอาหารจีนมากที่สุดในกรุงเทพ หนึ่งในชื่อที่ผู้คนนึกออกคงหนีไม่พ้น ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ตรงเขตห้วยขวาง ซึ่งได้รับสมญานามว่านิวไชน่าทาวน์ หรือว่าบางคนเขาก็เรียกในเชิงเสียดสีว่ามณฑลไทกัว ร้านหมาล่าสายพานที่เคยมีลูกค้าเบียดเสียดจนแทบไม่มีที่ว่างอยู่ช่วงหนึ่ง วันนี้กลับดูบางตาลงครับ และถูกแทนที่ด้วยร้านบะหมี่เผ็ดฉงชิ่ง ร้านอาหารจีนสไตล์เสฉวน และร้านปิ้งย่างหมาล่าแบบเสียบไม้ ไรเดอร์จากแอป โกคู ซึ่งเป็นแอปสั่งอาหารสัญชาติจีนที่เน้นให้บริการนักท่องเที่ยว และชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย บอกกับทีมงานเรานะครับว่ามีร้านอาหารจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีพนักงานชาวไทยเลยแม้แต่คนเดียว การสื่อสารจึงต้องอาศัยการดูหมายเลขออเดอร์เป็นหลักครับ ทีมงานเราสุ่มเข้าไปใช้บริการในร้านอาหารจีนบริเวณนั้น สาม ร้านครับ ร้านแรกที่ก้าวเข้าไปนั้นพนักงานที่ออกมาต้อนรับเป็นชาวจีน แต่เมื่อสังเกตเห็นว่าลูกค้าก็คือทีมงานเราเป็นชาวไทย จึงรีบตามหาพนักงานที่สามารถสื่อสารภาษาไทยให้มาช่วย พนักงานอีกคนหนึ่งที่กำลังง่วนอยู่ในครัวก็เป็นชาวจีนเช่นกัน เมนูอาหารทั้งหมดถูกเขียนด้วยตัวอักษรจีนล้วนๆ ซึ่งสะท้อนว่าคงไม่ได้มีลูกค้าชาวไทยเข้ามาลิ้มรสอาหารที่นี่มากนักครับ ส่วนร้านที่สองมีพนักงานมากกว่าร้านแรกอย่างเห็นได้ชัดครับบังเอิญช่วงเวลาที่ทีมงานเราเข้าไปตรงกับช่วงเวลากินมื้อเย็นของพวกเขาพอดี จึงทำให้ได้เห็นว่ามีพนักงานทั้งหมดที่รวมแล้วมีประมาณ สิบ คน ทุกคนล้วนเป็นชาวจีน มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่พอจะสื่อสารภาษาไทยได้บ้าง แต่เมนูอาหารของร้านนี้มีความเป็นมิตรกับลูกค้าชาวไทยมากกว่า เพราะว่ามีภาษาไทยด้วยครับ ร้านที่สามเป็นที่นิยมอย่างล้นหลามในหมู่ลูกค้าชาวจีน บุคคลที่น่าจะเป็นผู้จัดการร้านพยายามสื่อสารกับทีมงานของเราด้วยภาษาจีน ว่าขณะนี้โต๊ะเต็มทุกที่นั่งแล้ว เมื่อสังเกตเห็นว่าลูกค้าที่มาเป็นคนไทย จึงรีบเรียกพนักงานคนไทยให้มาช่วยเป็นล่ามในการสื่อสาร ร้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับ กับร้านที่สองคือมีเมนูที่ระบุทั้งภาษาไทยและภาษาจีนเพื่อรองรับลูกค้าที่หลากหลาย ส่วนด้านการชำระเงินทั้งสามร้านก็สามารถชำระเงินด้วยการสแกนจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ได้นะครับ ซึ่งชื่อผู้รับเงินล้วนแล้วแต่เป็นชาวจีน และแน่นอนครับว่าทุกร้านรองรับระบบการชำระเงินแบบ Alipay และ WeChat Pay ผู้ประกอบการชาวไทยรายหนึ่งที่เปิดร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เล่าให้ฟังนะครับว่าปัจจุบันถนนเส้นนี้แทบไม่เหลือธุรกิจที่เจ้าของเป็นคนไทยแล้วครับ ที่ยังเหลืออยู่ก็มีร้านจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้าง และอีกร้านที่เป็นร้านขายข้าวสาร นอกนั้นเจ้าของกิจการเป็นชาวจีนแทบทั้งสิ้น เขาเล่าให้เราฟังต่อนะครับว่าร้านค้าของเขาแทบไม่มีลูกค้าชาวจีนเข้ามาใช้บริการเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยและนักท่องเที่ยวจากฝั่งตะวันตก เพราะชาวจีนส่วนใหญ่จะเลือกใช้บริการร้านที่มีเจ้าของหรือพนักงานเป็นชาวจีนด้วยกันมากกว่า อาจเป็นเพราะว่าความสะดวกในการสื่อสาร หรือความรู้สึกที่คุ้นเคยต่อกันครับ ไม่เพียงแค่ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ตลอดสองฟากของเส้นถนนพระรามเก้า ห้วยขวาง รัชดาและลาดพร้าว ก็กำลังถูกเติมเต็มด้วยร้านอาหารจีนที่ทยอยเปิดอย่างต่อเนื่อง แต่อีกที่หนึ่งที่มีการกระจุกตัวของร้านอาหาร หรือธุรกิจที่ดำเนินการโดยชาวจีนมากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพก็คือย่าน RCA ครับ Royal City Avenue หรือว่า RCA ถูกจดจำว่าเป็นแหล่งบันเทิงยามค่ำคืนของกรุงเทพมาอย่างยาวนานนะครับ แต่ว่าในวันนี้สถานภาพนี้ก็ยังคงอยู่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือกลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้ามาใช้บริการในปัจจุบันเป็นชาวจีนครับ โดยมีทั้งที่มาแบบกรุ๊ปทัวร์และเป็นชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ ร้านรวงต่างๆใน RCA ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นธุรกิจที่ดำเนินการโดยชาวจีน ทั้งผับ บาร์ ร้านอาหาร และอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ หรือว่าแม้กระทั่งร้านแลกเปลี่ยนเงินก็เช่นกันครับ อดีตผู้ประกอบการร้านอาหารที่เคยอยู่ RCA มานานหลายปีให้สัมภาษณ์กับรายการ Key Message นะครับว่า แม้เหตุผลหลักที่พวกเขาย้ายร้านออกจากพื้นที่เดิม เป็นเพราะต้องการขยับขยายร้านให้ใหญ่ขึ้น รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของสถานที่ เนื่องจาก RCA อยู่ในช่วงต่อสัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่เขาก็ยอมรับครับว่า การมีชาวจีนเข้ามาทำธุรกิจในพื้นที่จำนวนมาก ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลต่อการตัดสินใจ เพราะว่าความต้องการเช่าพื้นที่ของชาวจีนที่มากขึ้น มันทำให้ค่าเช่าบริเวณ RCA สูงขึ้นตามไปด้วยครับ เมื่อปีที่แล้วค่าเช่าใน RCA ถูกปรับขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง และในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้จะปรับเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ประกอบการเดิมเริ่มสู้ราคาไม่ไหวแล้วครับ และหากผู้ประกอบการร้านไหนยังติดสัญญาอยู่ ก็มีเหมือนกันที่นักธุรกิจจีนก็จะเสนอเงินเพื่อให้ได้ย้ายร้านออกไปในทันที แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ แต่บางร้านกลับมีลักษณะน่าสงสัยครับว่าอาจจะเป็นธุรกิจสีเทา เพราะว่ามันดูเงียบผิดปกติ ไม่มีลูกค้าเข้าออกชัดเจน หรือบางร้านมีการ์ดคอยเฝ้าอยู่หน้าร้านตลอดเวลา โดยไม่มีใครรู้แน่ชัดเลยครับว่าข้างในร้านมีอะไรกันแน่ ที่นี่เคยมีกรณีคนจีนถือวีซ่านักท่องเที่ยว เข้ามาเปิดร้านและทำธุรกิจ ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายนะครับ มีร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนที่สินค้าไม่มีฉลากภาษาไทย และไม่มีอย.รวมถึงเคยมีคลินิกเสริมความงามที่เปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย ระยะหลังมานี้ตำรวจจึงต้องเข้ามาตรวจสอบพื้นที่นี้บ่อยขึ้นครับ แต่อดีตผู้ประกอบการใน RCA มองครับว่าบางครั้งการตรวจสอบเหล่านี้ก็อาจเป็นเพียงแค่การสร้างภาพ เพราะว่ามักจะมีการแจ้งล่วงหน้าว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังจะเข้ามาตรวจวันไหนเวลาใดทำให้ร้านที่อาจจะมีความผิดสามารถเตรียมตัวหรือว่าหลบหลีกได้ทัน จึงไม่แน่ใจครับว่านี่ถือเป็นการรู้เห็นหรือเอื้อประโยชน์กันระหว่างผู้กระทำความผิดและผู้บังคับใช้กฎหมายหรือไม่ และเป็นห่วงด้วยว่าหากประเทศไทยไม่มีมาตรการควบคุมที่ชัดเจน สถานการณ์เดียวกันนี้ก็อาจจะทยอยเกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆของกรุงเทพเช่นกัน ร้านอาหารเป็นแค่แขนงหนึ่งของคลื่นทุนจีนที่กำลังไหลบ่าเข้ามาในไทยนะครับ ยังมีอีกหลายธุรกิจและหลายภาคส่วนที่เจอปัญหาลักษณะคล้ายคลึงกัน ความจริงประเทศไทยมีกฎหมายกำกับดูแลการแข่งขันทางการค้าอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาเรามักจะหละหลวมในการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้อย่างจริงจัง เมื่อมีทุนต่างชาติเข้ามาจำนวนมาก ปัญหาจึงหนักข้อขึ้น กลายเป็นคนไทยเสียเปรียบคนต่างชาติ เพราะพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือกติกาชุดเดียวกัน สิ่งที่ต้องทำและทำได้เลยตอนนี้ก็คือการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ให้เคร่งครัดขึ้นครับ และเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนชาติใดก็ตาม แต่ถ้าอยากจะยกระดับให้การแก้ไขปัญหามีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ไม่ให้มีการรู้เห็นกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับผู้กระทำความผิด อาจจำเป็นต้องนำเทคโนโลยีมาใช้และดึงภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม คณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจและสมาคมผู้ประกอบการอิเล็กทรอนิกส์เคยร่วมกันทำโครงการหรือว่าโปรเจกต์ที่ชื่อว่านักสืบทุนเทาที่ตรวจสอบนักธุรกิจต่างชาติที่อาจกระทำผิดกฎหมายในประเทศไทยครับ แนวคิดสำคัญของโครงการนี้ก็คือทำให้ประชาชนใกล้ชิดกับหน่วยงานรัฐมากขึ้น โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนที่มันยุ่งยาก เพราะว่าประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสหรือว่าปัญหาต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลย ข้อมูลที่ประชาชนแจ้งเข้ามาก็จะสามารถติดตามสถานะได้ว่าดำเนินเรื่องไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว ภาวุธ พงษ์วิทยาพานุ ผู้เชี่ยวชาญในวงการอีคอมเมิร์ซไทย และก็ตัวแทนภาคเอกชนที่ทำงานร่วมกับคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจผลักดันโครงการนักสืบทุนเทา ให้ข้อมูลกับรายการ KEY MESSAGES นะครับว่าข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับร้องเรียนมาจะถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมทรัพย์สินทางปัญญา กรมสรรพากร เพื่อให้มีการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมาย ในช่วงเวลาแค่เพียง สอง เดือนครับ โครงการนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามาเกือบ หนึ่งพันสองร้อย เรื่อง มีการคัดกรองและตรวจสอบไปประมาณ หนึ่งพัน เรื่อง และสามารถแก้ไขปัญหาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เรื่อง โดยปัญหาที่ได้รับแจ้งเข้ามามากที่สุดก็คือสินค้าที่ไม่มีอย.หรือว่ามอก สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ และการชำระเงินผ่านบัญชีต่างประเทศ และกรณีนักธุรกิจต่างชาติใช้นอมินีคนไทยในการจดทะเบียนบริษัท ที่น่าสนใจก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่องเกี่ยวข้องกับนักธุรกิจต่างชาติที่ใช้นอมินีคนไทยในการทำธุรกิจ โดยธุรกิจที่นักธุรกิจต่างชาตินิยมเข้ามาทำมากที่สุด ก็คือธุรกิจค้าปลีกและร้านอาหารครับ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นได้ง่าย และก็มีความหละหลวมในการตรวจสอบพอสมควร
บางครั้งเนี่ย ราชการเนี่ย ชอบบอกว่าแก้ปัญหาไปแล้ว แก้ได้เรียบร้อยแล้ว เอาจริงๆแล้วเป็นการหมกเม็ดทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างกรรมาธิการที่เราทำงานด้วยกันเนี่ย ภาครัฐก็บอกเอ้ยเราแก้ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอโครงการนักสืบทุนเทาเปิดออกมาปุ๊บเราพบว่าไอ้ปัญหาที่เราแจ้งไปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีเขาแก้ไปไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เอง เพราะที่ผ่านมาปัญหาทุกอย่างมันไม่มีความโปร่งใสเกิดขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามโครงการนักสืบทุนเทาเป็นโครงการชั่วคราวครับที่ทำกันแค่สองเดือนเท่านั้นแต่ก็เป็นแนวทางให้ภาครัฐเห็นความเป็นไปได้ที่จะนำไปต่อยอด คณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจมีความคิดที่จะผลักดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำทรัฟฟี่ฟองดูที่มีหน่วยงานอยู่ในระบบกว่า หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบสี่ หน่วยงานมาเป็นช่องทางให้ประชาชนสามารถแจ้งปัญหาต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจต่างชาติที่สงสัยว่าจะผิดกฎหมายซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมก็นำทรัฟฟี่ฟองดูไปใช้ในชื่อแจ้งอุดเพื่อให้ประชาชนแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานมอกด้วยเช่นกัน แค่เพิ่มช่องทางให้ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแส ยังไม่เพียงพอครับคุณภาวุฒิเสนอว่าสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปก็คือการสร้าง Data Dashboard กลางสำหรับแสดงข้อมูลการนำเข้าส่งออกของสินค้าทั้งหมดในประเทศไทย ปกติหน่วยงานรัฐใช้ระบบที่เรียกว่า National Single Window หรือว่า เอ็น เอส ดับเบิลยู ที่เชื่อมโยงข้อมูลการนำเข้าส่งออกและโลจิสติกส์ระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศกับธุรกิจอยู่แล้วครับ เช่นหากจะนำเข้าเนื้อสัตว์ข้อมูลจะไปที่กรมปศุสัตว์ หากเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมก็จะส่งไปยังกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับขณะที่กรมสรรพากรและกระทรวงพาณิชย์ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทำให้สามารถตรวจสอบการชำระภาษีและความถูกต้องของธุรกิจได้ แต่ข้อมูลเหล่านี้ยังเป็นข้อมูลภายในที่ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงได้ถ้าเมื่อใดที่ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำมาเปิดให้เป็น Open Data ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ก็จะช่วยให้ประชาชนเข้ามามีบทบาทในการร่วมตรวจสอบได้มากขึ้น เราย้ำนะครับว่าธุรกิจจีนในไทยไม่ใช่เรื่องผิดครับและการลงทุนจากต่างชาติจริงๆก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำถ้าเราเป็นผู้คุมเกมให้เกิดการแข่งขันที่เท่าเทียม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ทุนต่างชาติเข้ามาสร้างเครือข่ายเศรษฐกิจแบบปิดที่ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ไหลกลับเข้าสู่ประเทศของเขา ในขณะที่คนไทยได้ส่วนแบ่งเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียว อาจจะถึงเวลาแล้วที่ภาครัฐต้องตื่นจากภวังค์และลุกขึ้นมากำหนดนโยบายให้ไทยได้รับผลประโยชน์มากกว่านี้ก่อนที่โอกาสทางธุรกิจจะถูกฉกฉวยไปจนหมดสิ้นและไม่เหลือให้คนไทยได้มีที่ยืนอีกต่อไปครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ